House of Car Phuket สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลแตงนะคะ แตงจะมาแนะนำให้รู้จักกับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้นะคะ และเรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้เขามีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะคะ เรามาดูรอบๆคันกันก่อนเลยค่ะ
เรามาดูรอบๆคันของรถเจ้า Isuzu D-Max เครื่อง 2.5 Space Cab คันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถปี 2013 ค่ะ มาพร้อมกับสีดำและล้อแม็กสีทองนะคะ โคตรจะเข้ากันเลยค่ะ สีโคตรจะลงตัวเลยทีเดียวนะคะ รถคันนี้เป็นรถ Isuzu D-Max Cab ยกสูงนะคะ กระบะหลังก็สามารถบรรทุกของได้อย่างพอสมควรเลยค่ะ ใช้เป็นส่วนตัวหรือว่าใช้บรรทุกเกี่ยวกับค้าขายก็ดีนะคะ โดยรอบๆรถก็จะประมาณนี้ค่ะ เปิดฝากระโปรงหลังดึงลงมาแล้วก็เปิดได้เลยค่ะ กุญแจรถคันนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมทค่ะ มีปุ่มเปิดรถและล็อกรถนะคะ เรามาดูห้องโดยสารด้านหน้ากันค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ และห้องโดยสารด้านหลังค่ะ เป็นแคปหลังค่ะ โดยรวมของภายในก็จะแบบนี้เลยนะคะ มีการแต่งเครื่องเสียงมาแล้ว มาดูหน้าจอตรงนี้กันนะคะ วงกลมทางด้านซ้ายมือเป็นเข็มวัดรอบเครื่องค่ะ ส่วนตรงกลางจะเป็นที่บอกปริมาณน้ำมันและเลขไมล์ ถัดมาขวามือจะเป็นเข็มวัดความเร็วค่ะ ก้านทางด้านซ้ายมือจะเป็นก้านปัดน้ำฝนค่ะ ส่วนก้านทางด้านขวามือจะเป็นก้านเปิดไฟเลี้ยวซ้ายและขวา นี่จะเป็นปุ่มปรับกระจกมองข้างนะคะ ซ้ายขวาค่ะ และนี่จะเป็นปุ่มปรับกระจกด้านในมองข้างนะคะ นี่จะเป็นปุ่มล็อกประตูรถค่ะ และตรงนี้จะเป็นปุ่มล็อกกระจกค่ะ ส่วนถัดมาตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดกระจกด้านข้างนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าค่ะ และตรงนี้จะเป็นคอนโซลกลางนะคะ ปุ่มสีแดงตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินค่ะ และถัดมาตรงนี้นะคะ รถคันนี้มาด้วยหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มีพวก เครื่องเล่นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FM DVD นะคะ สามารถกดเลือกตรงนี้ได้เลย ถัดมาตรงนี้นะคะ จะเป็น ที่ปรับพัดลมแอร์ค่ะ และตรงนี้จะเป็นที่ปรับความเย็นของแอร์นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เปิดที่จุดบุหรี่นะคะ และถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ค่ะ เกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ และถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเบรกมือค่ะ ดึงขึ้นแล้วก็กดลงนะคะ ภายในของคันนี้นะคะ ออกแบบมาด้วยสีดำและตัดด้วยการหุ้มเบาะสีแดงค่ะ เบาะคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ และตรงนี้จะเป็นช่องเก็บสัมภาระเล็กๆน้อยๆค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระเช่นกันค่ะ มีเก๊ะไว้เก็บสัมภาระด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงห้องเครื่องค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่เปิดถังน้ำมันค่ะ หน้าตาห้องเครื่องของเจ้า Isuzu D-max คันสีดำคันนี้นะคะ มาแบบบึกบึนมากเลยค่ะ และตรงนี้จะเป็นที่เปิดที่เติมน้ำมันนะคะ น้ำมันเชื้อเพลิงของคันนี้จะเป็น Diesel ค่ะ ปิดฝานะคะ แล้วก็กดลงไปค่ะ ปิดเป็นที่เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Isuzu D-max คันสีดำคันนี้นะคะ เพียบพร้อมมากเลยทีเดียว
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะแตงก็ขอจบคลิปวิดีโอแนะนำให้รู้จักกับเจ้า Isuzu D-max คันนี้นะคะ ส่วนแตงจะมีรถคันไหนมาแนะนำให้รู้จักกันอีกนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามชมแตงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเราทางช่อง YouTube House of Cars Phuket ด้วยนะคะ